โอ้โหมา โอ้คุณปิจ้าคุณปิจ้าตอนไหนคุณปิจ้าเร็วคุณปิจ้า โอ้ตายแล้วเนาะ
โอ้เจ้าของวิ่งไปแล้ว กลัวรถ รถดั้มเข้าไม่ได้นะ อันนี้เม็กซิจวดฮะเม็กซิจวด โอ้ไม่ได้มาถ่ายสักทีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกท่านเลย ช่องไม่ดังตั้งไม่มีนะฮะ กับพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ ก็ถอยจมตกสระไปเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวเอาไม่อยู่นะแล้วพี่ พอ ไปอีกบ่ ไม่รู้เขาหยุดยังนะครับเลขสิบเที่ยวเนี่ย
ฟังไงฟังไงฟังเข็ม เฮ้ยหมายเที่ยวเลยเลย
เฮ้ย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 
ดูแล้วจงอังเที่ยวไปตามหมด
ชนไม้ โอ้
ไอ้หนึ่ง
มาเที่ยงมาหนู
ไหน
เห็นรถไถจอดเนาะ เลยกลับไปคืนเลยมันร้อนด้วย
เอาหัวเข้าเลยเพ่
เอาหัวเขาทางโน้นเลย
เบาๆวันนี้
มัน
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
รถเล็กเนาะ
คิดเลี้ยว
รถเล็กยังจอดรอเนาะ ลอกนาเนาะ ดินจักรวยๆเนาะ
เนี่ยสวยด้วยนะดินเนี่ย โอ้ดินยังสวยเลยไม่ใช่ว่าห้วยโปกะทีนะ
เสร็จแล้ว
ที่ดินนี่
เสร็จแต่เช้าเลย
ดินสวยมากเลย สุดยอดเลยดินเนี่ย
ดันง่ายด้วย
รถไถสบายอ่ะแต่ข้อถ้าไม่มีก้อนหินด้วยสบายโคตรสบายกว่านี้อีกเนาะ
เพิ่งมีหินสามสี่เที่ยว
โยโยโยโจรละเตอ เจรถเท
รถเท่ฟาดไปเก้าหมื่นครับ
โอ้ย
เดินเมื่อกี้
สุดยอดเลยฮะ
โอ้ย เดินเดียวเป็นเหตุ
เจ้าเกณฑ์มาเบิกยัง
ยังไม่มีตังค์เบิกให้เลย
เขายังไม่จ่ายตังค์ฮะไม่มีตังค์เบิกให้
กันแล้วบอก ยังไม่ได้
หัวขาด หัวขาดหัวขาดแล้วผมข้างใน
อะไรหัวขาด รถรถเลย เจ้าในอิมได้ขุดให้แกอย่าง ในอิม
ยังเลยไม่ได้ไม่ได้มานี่ เดี๋ยวค่อยไปทำให้เป็น ตันไม่จ้ะ ตันลงไปเลยเนาะ
อ๋อเย้ จนสแกไอ้
โอ้โหค่าทางอ้อมตัวนี้ไปไหนนี่
ซี
แล้วตังอ่ะไหนเนี่ย ไอ้เราหนึ่งนั่นก็ให้พี่เลย โอเคป่ะโอเค ลงเลย
อ่ะแรงแรงเอ้ย เดี๋ยวแรง มาแล้วมีคันเดียว โอ้ได้เยอะมากครับเดือนเมื่อกี้ รถคันนี้